ลงมือทำจนกว่าจะสำเร็จ ความสำเร็จนี่มีหลายรูปแบบ บางคนสำเร็จตั้งแต่ครั้งแรกที่ลงมือทำ บางคนกว่าจะสำเร็จต้องปรับเปลี่ยนวิธีการจนกว่าจะสำเร็จ บางคนสำเร็จเอาเฮือกสุดท้ายสำเร็จเอาตอนที่เกือบจะยอมแพ้ถึงจะประสบความสำเร็จ เราไม่รู้หรอกว่าเราจะสำเร็จในรูปแบบไหน เพราะนั้นสิ่งที่เราต้องมีเลย ถ้าอยากจะประสบความสำเร็จคือความอยาก คุณต้องมีความอยากที่จะประสบความสำเร็จ คุณต้องมีความกระหายให้มากพอ อยากที่ทำให้ตัวเองไปสู่จุดๆนั้นให้ได้ เพราะถ้าเกิดคุณมีความอยาก คุณมีความกระหายที่อยากจะประสบความสำเร็จ คุณจะเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้ ปัญหาและอุปสรรคต่างๆ มันจะเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับคุณ ยกตัวอย่างอย่างตัวผม ก่อนที่ผมจะประสบความสำเร็จมายืนในจุดๆนี้ได้ ผมต้องผ่านอะไรเยอะแยะมากมายหลายอย่าง ผมเจอทั้งเรื่องราวอุปสรรคต่างๆทำให้ท้อแท้ทำให้เกือบที่จะยอมแพ้ แต่สิ่งที่ทำให้ผมฝืนใจตัวเองและเอาชนะอุปสรรคต่างๆ มาได้ คือการที่ผมอยากที่จะประสบความสำเร็จ อยากที่จะพลิกชีวิตตัวเอง ไม่อยากอยู่ในจุดเดิม อยากที่จะร่ำรวยเหมือนคนอื่นเขา อยากที่จะมั่งมีทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนคนอื่นเขา มันเลยทำให้ผมอดทนทำให้ผมไม่ยอมแพ้ทำให้ผมต้องฝืนใจตัวเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องมีถ้าอยากจะประสบความสำเร็จคือความอยากคือความกระหาย ยิ่งถ้าคุณมีมากพอเท่าไหร่ ปัญหาและอุปสรรคจะเป็นเรื่องกระจอกสำหรับคุณ ผมเคแมนครับ เด็กช่างร้อยล้าน